Uh. Yeah. Uh.
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แม่ต้อยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับแม่ต้อยอีกเนาะค่ะแม่ต้อยพามาอัปเดต บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาอัปเดต บ้านพักโฮมสเตย์อีกเนาะค่ะ อัน ที่เห็นอยู่หันก็จะเป็นรถของผู้รับเหมาคนใหม่อีกเนาะค่ะ ผู้รับเหมาคนใหม่มา มารับเหมาเฮ็ดโฮมสเตย์อีกแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าโฮมสเตย์เฮาหลังเก่า ผู้รับเหมาผู้เก่านั่นก็ได้หนีไปแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ผู้รับเหมาผู้ใหม่มาเนาะค่ะกำลังขนไม้ขนหยังมา มาเฮ็ดโฮมสเตย์อีกแล้วเนาะค่ะ ส่วนว่าโฮมสเตย์หลังเก่าก็อยู่นี่แล้วเนาะค่ะ เพราะว่าจะมีช่างคนใหม่เขามาเฮ็ด มีช่างผู้รับเหมาผู้ใหม่เขามาเฮ็ดใหม่อีกแล้วเนาะค่ะ เนาะค่ะ โฮมสเตย์ตัวเก่าก็ยังอยู่คือเก่าเนาะค่ะรกขึ้นหมดละพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดได้เนาะผู้รับเหมาเพิ่นก็จักเฮ็ดจั่งใดแม่ต้อยก็บ่รู้ก็เพียงแต่ว่าถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เฮาก็มีผู้ใหม่เข้ามาแล้วเนาะค่ะ ผู้ใหม่เข้ามา เข้ามา โอ้ ป่าบ่อน จะมีผู้รับเหมาผู้ใหม่เข้ามาเฮ็ดอีกแล้วเนาะค่ะ เพราะว่ารถขนไม้เพิ่นกะฮ้องก็มาฮอดมื้อเช้าเนาะค่ะ เพิ่นก็จะขนไม้ลงมาเพื่อสิมาทำการเฮ็ดโฮมสเตย์ต่อเนาะค่ะ กะจัง เอฟ ซี กะจังคอยติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะ ว่าโฮมสเตย์เฮาสิขึ้นไปต่อไปจั่งใดอีกเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ต้อยก็บ่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเก่งปานใดเนาะค่ะ ก็เพียงแต่ว่าเว้าบ่เก่งพี่น้อง แล้วก็บ่ค่อยรู้หลักการ เพราะว่าแม่ต้อยก็คาเฮ็ดงานบ้านจั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แม่ต้อยนำเด้อค่ะ เพราะว่าหนึ่งเฮาก็คอยเบิ่งไปเนาะค่ะ ว่าโฮมสเตย์เฮาจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะ หญ้าขึ้นรกหมด หญ้าขึ้นรกเต็มที่หมดแล้วค่ะ หญ้าขึ้นรก นะคะ เฮาก็จังเบิ่งตอนนี้ช่างเพิ่นก็ ทยอยทยอยขน ของเพิ่นลงเนาะค่ะ ขนของเพิ่นลง ผู้ใหม่สิเป็นจั่งใดอีกก็จัง เบิ่งต่อไปเนาะค่ะเพราะว่าแม่ต้อยก็มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะอัปเดตให้เบิ่งซื่อ ลมวีวีมาอีกแล้วค่ะ โอ้ย ให้เที่ยวแดดเที่ยวครึ้มเที่ยวตกอยู่นี่ฝนก็ได้ ส่วนทางด้าน นี่เฮากะ แดดค่ะแดดแดดแดด แดดวันนี้แดดเพิ่มแดดเข้ามา เนาะค่ะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ ทีมงานเฮาแหน่เด้อค่ะจั่งคอยเบิ่งตอนต่อไปเนาะค่ะว่า ช่างเพิ่นสิเฮ็ดขึ้นมาอีกจั่งใด เพราะว่าตอนนี้ เพิ่นก็ขนไม้ขนหยังมาเฮ็ดอีกแล้ว เจ้าใหม่มาเฮ็ดอีกแล้วค่ะบ่แม่นเจ้าเก่าเพราะว่าเจ้าเก่านั้น เพิ่น เพิ่นไปแล้วเนาะค่ะบ่รู้ว่าเพิ่นไปไสแม่ต้อยก็บ่ค่อย รู้เรื่องเกี่ยวกับ หมู่นี้เนาะค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานเฮาอีกต่อไปเนาะค่ะ ล่าสุดมากอะ รถติดลมพี่น้องได้เอารถเกตมาเกตทางใหม่เนาะค่ะ ช่างของเฮาก็ได้เอารถมาเกตทางใหม่ โอ้ยอ่อนซ่อนเขาอ่อนซ่อนหยังพี่น้อง อ่อนซ่อนเขาอ่อนซ่อนน้ำเนาะค่ะ อยู่ทางพุ่นก็ได้ วันนี้แม่ต้อยก็ มาอัปเดตให้เบิ่ง เป็นบางอย่างบางครั้งบางคราวไปเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝน ก็สิ ไปยากมายากแหน่จักหน่อย ส่วนว่าทางรถทางหยังก็สิเข้ายากมายากแหน่จักหน่อย รถติดลมค่ะเพราะว่า รถเฮากะ รถเกตเฮาก็มาเกตทางออกเนาะค่ะเพื่อว่าสิบ่ให้มันลม เฮ็ดหนทางใหม่ค่ะ เนาะค่ะ ช่างเพิ่นก็กำลัง ลงของลงหยังก็บ่ทันได้แล้วได้ทั่วเนาะค่ะ เพิ่นก็ทยอยเฮ็ดของเพิ่นไปเรื่อยๆคือกัน ไม้นี่เพิ่นสิใช้เป็น ไม้แบบว่าเพิ่นซื้อมาเนาะค่ะเพิ่นซื้อมา เพิ่นซื้อมาแบบ แบบบ้านที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ้านเรือนไทยขายเนี่ยล่ะค่ะ ส่วนมากช่างเพิ่นก็จะเอาจั่งซั้นล่ะมาเฮ็ด ที่ว่าบ้านเรือนไทยเขาเจ้าเพิ่นเฮ็ดเป็นหลังเป็นหลังไว้เนาะค่ะที่ว่าเฮ็ดมีขายตาม ทั่วไปเนาะค่ะเพิ่นก็จะเอาไม้ซุมจั่งซี้ล่ะมา บูรณะมาเฮ็ด มาอั่น เฮ็ดใหม่เนาะค่ะมาจัดแจงเฮ็ดใหม่ มาตัดมาแปลงใหม่มันจะเป็นไม้เก่า ที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดขายเป็นหลังเป็นหลังอยู่เนาะค่ะ ก็สิเป็นประมาณนี้ ตอนนี้ช่างเรากำลัง ทยอยขนของเข้ามาเนาะค่ะ กำลังทยอยขนของเข้ามาเฮ็ดอีก จะเป็นไม้ ไม้มาประดิษฐ์ประดับไม้เนาะค่ะประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ เพราะว่ามันจะเป็น ไม้แนวนี้อยู่แล้วที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ทั่วไปเนาะค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วพี่น้อง ส่วนทางด้าน ช่างเพิ่นกะ ดำเนินการเฮ็ด งานเพิ่นอยู่บ่ถอยเนาะค่ะ ตอนนี้รถก็กำลังเกตทางออกอยู่เพราะว่ามันเลนเนาะค่ะมันเลน เลนเทิงเฮ็ดเทิง นี่เกตหน้าเทิงมันออก ช่างมันให้รถมาเกตหน้าเทิงมันออกเพราะว่าหน้าเทิงมันเละ ทางใต้มันก็อาจจะแกนเนาะค่ะ ก็เลยเกตออก โอ้ มือแม่ต้อยก็บ่เที่ยงขอโทษขออภัยหลายเด้อค่ะอดสาเบิ่งเด้อเป็นกำลังใจให้แม่ต้อยแหน่ ค่ะจั่งใดก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮากับทีมงานช่างนำแหน่เด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ไว้พ้อกันกับแม่ต้อยคลิปหน้าค่ะว่า แม่ต้อยสิพาเบิ่งพาเฮ็ดอิหยังแหน่เนาะค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป อัปเดต บ้านแสงทองฟินแลนด์ให้ เอฟ ซี เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะ แต่ว่าถ้า จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะบ่ว่าเพราะว่าจักสิเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ต้อยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ไว้พ้อกันกับแม่ต้อยคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ